พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool พบกันอีกแล้วครับในเรื่องราวของไฟใต้น้ำ RGB วันนี้มาในรูปแบบของไฟเส้นนะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งในคราวเดียวได้เลย ยาวนะครับหนึ่งม้วน ห้าสิบ เมตรด้วยกัน ถ้าสระประมาณ สี่คูณแปด ประมาณนี้ติดโดยรอบสระนะครับ เส้นเดียวได้เลย นะครับ จากหลายตอนที่ผ่านมาเนี่ยผมจะมีการนำเสนอตัวไฟเบอร์ออปติกนะครับ ในเรื่องของแบบออกปลาย แต่ตัวนี้เป็น แอล อี ดี สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์แบบ RGB ก็คือแบบที่สามารถเลือกสีได้ นะครับ ซึ่ง ปกติที่เราเห็นในท้องตลาด แอล อี ดี เส้นแบบนี้ยาวๆถึงร้อยเมตรเนี่ย อันนั้นมันเป็นไฟ ที่ติดข้างบนก็คือติดในบ้าน นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่สามารถที่จะเอาไปติดในน้ำได้ แต่วันนี้นะครับ WinWinPool ของเรานะครับนำเข้าตัวนี้มานะครับ ก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ เอาไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย RGB ซึ่ง กันน้ำอย่างดีนะครับ สามารถไปติดในสระว่ายน้ำยาวๆม้วนเดียวได้เลยนะครับ เลือกสีได้ ในชุดนี้นะครับ ห้าสิบ เมตรเนี่ยนะ ม้วนเดียวเลยนะครับ มาเป็นแบบนี้ มาพร้อมกับอะไรบ้างครับ คุณปรีชา ตัวนี้ถ้าเราจะติด ถ้าเราจะตัดแบ่งออกเป็นทีละเส้นนะครับ เส้นละ สิบ เมตร สิบ เมตรนี่ก็ได้ มันจะมีนะถ้าเราสังเกต มันจะมีรอยกรรไกรอยู่เห็นไหมครับ ให้เราตัด นี่คือรอยกรรไกร คือเราสามารถตัดได้นะครับ แล้วก็เชื่อมด้วยหัวตัวนี้นะ ตัวนี้จะมีสี่เส้นนะ RGB สี่เส้น ก็คือต่อนะต่อไฟเข้าตรงนี้นะครับ ย้ำ ย้ำสายเองได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็มีวิธีที่จะสามารถต่อในเส้นเดียวยาวๆเลยนะครับ โดยการที่เราเลือกหม้อแปลงนะครับ สิบสอง โวลต์ ซึ่งมีกำลังวัตต์พอที่จะขับ แล้วก็ตัว Amplifier เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะครับ พร้อมกับวิธีการติดตั้งนะคร่าวๆก่อนที่เราจะเอาลงไปในสระว่ายน้ำจริงๆให้ดูนะครับ วิธีการติดตั้งก็คือ ติดในสระเนี่ยตัวนี้นะครับสังเกตดูตัวนี้คือจุดที่ปล่อยแสงในปลายแสงนะ ส่วนตัวที่ติดเป็นแถบ ทึบๆตัวนี้นะสีเทาเนี่ยก็คือสำหรับตัวที่จะ ใช้ตัวนี้นะครับ มีแถมมาในชุดเลยก็คือเป็นรางตัวนี้นะครับรางเล็กๆตัวนี้นะ มีมาตัวนี้เรา มันมีเจาะรูมาด้วยแล้ว ให้เราเจาะรูตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ผนังสระว่ายน้ำได้เลย นะครับวิธีติดตั้งก็พอเราเจาะเสร็จเรียบร้อยก็เอาด้านนี้เสียบเข้าไปนะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะ เสียบเข้าไปมันก็จะล็อกอยู่เลยนะ โอเค อันนี้เราก็กางมันออกนิดนึงก็สวมเข้าไปนะครับ ตัวนี้สักสองเม็ดค่อยใส่นะตัวนี้ตัวหนึ่งได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะสามารถยึดเกาะได้ ก็วางยาวๆไปรอบสระได้เลยนะครับ แสงสว่างนะครับสวยงามเพียงพอแน่นอนนะครับ การติดตั้ง นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วก็ดูสีกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เราจะเลือกใช้รีโมท RGB นะครับ แบบสี่เส้นเนี่ยได้แบบไหนก็ได้ แต่วันนี้ผมจะเลือกเป็นรีโมทตัว เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก หรือ เอ็ม เจ็ด ก็ได้นะครับ ซึ่งจะสามารถ control ได้ไกล นะเดี๋ยวลองปิดไฟแล้วก็เล่นสีกันดูเลย โอเค เรามาดูการเปลี่ยนสีดูนะครับ ตัวนี้ผมจะให้เป็นสีแดงนะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีขาวนะครับ หรือจะเป็นสีแบบ warm white ก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมดเลย white warm white cool white นะครับ หรือจะเป็นแบบ ออกโทน แดงชมพูแบบนี้นะครับ หรือเป็นฟ้าหรือเป็นม่วง นะครับ ได้หมดเลย นะครับ ชมพูนะครับ สวยมากนะครับ ชมพูสวยมาก หรือจะเป็นแบบ แบบนี้ก็ได้จัมนะครับจัมสามจัมเจ็ดก็ได้ นะครับ หรือเป็นแบบ automatic ก็ได้นะครับ ลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลย กระพริบแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค อ่า โอเค สนใจนะครับ ไฟเส้นที่ยาว ห้าสิบ เมตร อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามนะครับ WinwinPool ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก เจ็ด สำหรับผมปีชาวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ